สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ หก เมษายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สองกับห้า แปดกับหนึ่ง เริ่มต้นแต่ศูนย์นะคะ ทุกตัวนะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หรือ ห้า แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง จับคู่ก็สองห้ากับแปดหนึ่ง สองแปดกับห้าหนึ่งนะคะ สองแปดศูนย์ สองแปดสี่ สองแปดหกนะคะ สามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ สี่กับเจ็ด สองกับห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ สี่เจ็ดหนึ่ง สองห้าหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด สี่สองห้า จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด สองสี่ศูนย์ สองสี่หก สองสี่แปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปเยอรมนี เจ็ดกับศูนย์ สามกับหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะคะ สี่ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม สองสี่ศูนย์ สามหกศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อทุกแนวทาง วันนี้เราเน้นเจ็ดนะคะ เจ็ดกับห้าเนาะ นี่เราเน้นเจ็ด เจ็ดกับห้าลงมาคือสองเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ รัสเซียกับอังกฤษเด้อมาเหมือนกันวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ